วันนี้ลุงหยกก็มาโชว์ผลงานนะครับ ดูครับความเก่งนะครับ ไปไถ่ถอนมาแล้ว วงนี้ไถ่ถอนมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงหยกก็จะมาโชว์ความเก่งให้ พี่ๆประจักษ์กันนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ โดยการจะยิงแดงทำตัวกิน ทำตัวกินสีนะครับ แล้วก็มายิงแดงแล้วทำตัวกินสีนะครับ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ยาก และก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ มือสั่นครับพี่ เดี๋ยวเนี่ยแต่ตัวกินดำนี่พอดีเลยนะ แต่เมื่อกี้มือมันโยกไปหน่อยครับ ดูครับพี่พี่ แล้วเราก็จะกินดำนะครับ แล้วก็จะฟาดขาว เด้งมากินแดงแถวนี้นะครับ น้ำหนักนะครับสำคัญน้ำหนักต้องได้นะครับ อยากเก่งเหมือนลุงหยกก็ติดตามนะ ติดตามลุงหยกไว้นะครับ กดติดตามไว้นะครับ แล้วจะ ได้เห็นสนุก เปิดหัวนิดนึงนะครับ เนี่ย หลุดมือพี่ มันต้องเปิดหัวนิดนึงนะ เด้งขึ้นมาเมื่อกี้พอดีเลยนะข่าวอะ ดูครับ โอ้โห ดูดูดูน้ำหนัก ดูน้ำหนัก โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่งั้นจะได้คืนมาเลยครับ ไปถ่ายถอนมาเรียบร้อย ก็ เล่นได้ก็อยู่ที่ น่าจะเกือบสามหมื่นนะ น่าจะเกือบสามหมื่นนะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะครับ หลุดมือครับ แต่น้ำหนักตัวกินเหลืองนี่ สุดยอดอะการทำตัวน้ำหนักนะ ใครอยากเก่งเหมือนลุงหยกก็กดติดตามไว้นะครับ เอ้ย อากาศมันร้อนพี่ มือมันเหนียวด้วยไม่ได้เอาแป้งมาทา แป้งไม่ได้เอามาทานะมือเหนียว ดูนะครับพี่พี่โอ้โห ตัวกินเหลือง โอ้ยตัวนี้พอดีพอดี โอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับการทำตัวนี่สุดยอดนะครับ ถ้าไม่เก่งจริงไม่แน่จริงนะครับไม่ได้คืนมาแน่นอนนะครับก็บวกไปก็ มาสองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ดนะ ไม่ธรรมดานะใครอยากเก่งเหมือนผมก็กดติดตามไว้นะครับจะได้เก่งเหมือนกันนะครับผมก็อยากให้พี่ๆเก่งเหมือนกันแหละ นะเวลาไปเล่นจะได้ไม่ ไม่เพียงพ้ำนะครับ กดติดตามไว้ครับจะได้ความรู้สาระ